สวัสดีค่ะนักศึกษากศนตำบลวังจิกทุกคนนะคะเป็นไงบ้างคะช่วงโควิดอยู่บ้านทำอะไรกันเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยมีอาจจะมาสอนนะคะว่าการทำแมสแบบออนไลน์เราจะทำยังไงนะคะนี่เห็นไหมคะแมสเห็นไหมคะนี่เป็นแมสแบบนี้อุปกรณ์เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์ก่อนเนาะอุปกรณ์ของเราก็มีผ้าที่เราจะทำแมสนะคะนี่เป็นผ้าลายเอาเลือกที่เราแบบ เราชอบน่ารักเนาะอันที่สองคือผ้าสาลูค่ะผ้าซับในเนาะ ค่ะแล้วก็คือเป็นด้ายนะคะ เข็มค่ะเข็ม ดินสอ
ได้
สีหรือดินสอดำก็ได้นะคะ ยางยืดค่ะยางยืดนะคะ กรรไกรค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ
ด้านหนึ่ง
อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบกันเห็นแบบไหมคะ แบบจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้แบบนักศึกษาไปแต่ละ
เขียวงานเรียแล้วน่ะ
หมุนด้านเลย
คนนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาวัดแบบวางนะคะ
ยกไปถึงที่โน่นที่นี่
แบบนี้นะคะแล้วก็เอาเข็มหมุดค่ะเข็มหมุดนะคะ
หมุนด้านเลยเนี่ย
เข็มหมุดเรากัดเอาไว้นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆเราทบผ้าสองทบนะคะทบผ้านะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดใช้กรรไกรตัดเลยตัดแล้ว นะคะพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะตัดตามแบบเห็นไหมคะเราตามแบบของเราเลยเห็นไหมคะตามแบบของเรา นะคะ แล้วตามด้วยผ้าสาลูค่ะ ตัดเหมือนกันนะคะแบบนี้นะคะ ตัดออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันจะเป็นสองชิ้นแยกกันอยู่เห็นไหมคะเด็กๆนี่เห็นไหมคะเราก็ต้องมาประกบแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะดำเนินการเย็บ ส่วนนี้นะคะเห็นไหมคะเย็บแค่นี้เฉยๆนะคะ
ยัง จะยึดให้ได้
ทั้งสองชิ้นเนี่ยค่ะ
อย่างนี้
ก็จะมาเย็บแบบนี้นะคะเย็บไปเรื่อยๆค่ะ เย็บมาแล้วนะคะด้านหนึ่งเห็นไหมคะมันจะมีช่องว่างอยู่เห็นไหมคะเป็นช่องว่างระหว่างตาอยู่ทีนี้เราก็จะเย็บปิดนะคะ นี่ค่ะ ช่อง ระหว่างช่องเห็นไหมคะ
โทรศัพท์
เหมือนเราเน้ากลับไปอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
โทรศัพท์ก็ติด
เออ ยังไม่มา
ลองดูเนาะ เห็นไหมคะ มันจะต่อกันเห็นไหมคะ
ยังไม่กันมา
ค่ะก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะจนถึงนี่เลยนะคะ
โทรมากลางคืนคนจะปลุกใครจะโทรหา
อันนี้คือที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะเย็บทางผ้าลายกับผ้าซับในนะคะเสร็จแล้วเราจะประกบยังไงนะคะ
เย็บเสมอกันเลย ใช่
เราคีบผ้าออกมาค่ะ
มันมีหน้าหลังนะเธอมอง
เห็นไหมคะ
ไอ้ดอกตัวเนี้ยเออใช่
เอาด้านลายไว้ข้างในนะคะ ทั้งสองอันที่เราเย็บไว้เนี่ยเห็นไหมคะ
ตอนเนี้ย เราเย็บนี้เราอย่างนี้ใช่ไหม
เรามาประกบกัน
ใช่เอาเธอกลับด้านก่อน
เราอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
เออ
เรามาประกบแบบนี้นะคะ
แล้วอันนี้เราก็เย็บอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็จะเย็บ
ใช่เราต้องติดขอบนอกใช่เพราะ
แล้วเราก็ปิ้นมาอย่างนี้อ๋อ
นี่ค่ะ
ขอบมันอยู่ข้างนอก
เย็บตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เย็บมานี่เลยนะคะ จนถึงปลายนี่เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เย็บนะคะ จนสุดเลยค่ะ
บอกนะ อ๋อมันจะเห็น ขึ้นใจเรื่องตายแล้ว
นี่ค่ะ
เรา
เราจะเย็บทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะที่เป็นรอยเย็บ
หา
เสร็จแล้วเราก็เก็บ
เย็บข้างเนี้ย
ได้คนต้องทำ
เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ที่เราประกบ เห็นไหมคะ ที่เราเย็บ เสร็จแล้วทำไงคะ เรากลับค่ะ กลับผ้า
แล้วก็
หยิบทีเดียวป่ะ
ค่ะ
เย็บเป็นผ้าบางไงเธอ
ตรงนี้นะ
เออ
เส้นมันใหญ่
กลับผ้านะคะ นี่ค่ะ ไม่คือนี่อันนี้ก็จะเป็นลายการ์ตูนนะคะ ที่เราเลือกมานะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นผ้าซับข้างในนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการ ใส่
เกี่ยวได้
ยางยืดนะคะ
เขาใส่ดอกไม้กันหมดแล้วคุณแอน ใส่ดอกไม้ก็กูยังไม่เสร็จเลย
โอเคไหม แต่ลูกไม้มันขาดง่าย
เราจะตัดนะคะ เส้นละ15ค่ะ15เซนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ15 14ครึ่งถึง15นะคะ แล้วแต่นะคะ
เวลาหมูแล้ว
จำนวน2เส้นค่ะ พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อหูนะคะ
มัวไปเที่ยวกันอยู่แป๊บ
นี่ค่ะ เราก็จะเม้มผ้าสองเนี่ยค่ะ เข้าไปข้างในเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มหมุดค่ะ
พี่ก็เย็บ
กลับไปก่อนเนาะ
นะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเย็บค่ะ
ถูกเลยเนี่ย
เข้าข้างใน
ถูกเหรอ ถูก
อ่ะ
เออ
แล้วก็เหมือนครั้งแรกค่ะเนาทีๆ
ใช่ก็อย่างนี้
คนจะกลับ
หน่อยนะคะ
เออ
ครับนี่แม่เราไปเย็บ
นี่ เสร็จแล้วค่ะ เรามาใส่
เอออย่างนี้
อ่ะ
ยางยืดค่ะ ที่จะใส่คล้องหูนะคะ เย็บไปเลยค่ะ
อ่า สาววันนี้อีกสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เนา ทีๆก่อนนะคะ เนาทีๆก่อน
ไลฟ์ทักนะครับ พอมี
ค่ะ
ง่ายๆบอกยากอะไร
อันนี้เขาจะให้คนแก่ทำแล้วเนาะ
อ่า
เออเขาลองฝีมือ
นี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ
ประหลัดเขาไปกันแล้วไงวะเนี่ย
ไปไหนเราไปเอาโทรศัพท์ยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
นี่ค่ะ เสร็จแล้วหูที่สองนะ
เออ
เขาเสร็จแล้วประหลัดอะ
คะ นะคะ เราก็เย็บกลับในส่วนที่เป็นช่องว่าง เห็นไหมคะ
ลองฝีมือ
เราย้ำตรงนี้นิดนึงเนาะกันหู
เขาหางานให้มึงทำ เขาห่วงมึงนอน
หลุดนะคะ
มันจะสั้นไปหรือเปล่า
ยืดเต็ มันยืดได้
เนี่ยค่ะเย็บกลับไปนะคะ
ไอ้เชษมันเย็บ
พอเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเย็บเก็บค่ะ
พอเราพับมาอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ซ่อนได้เลยนะคะ
ก็เกี่ยวมาเย็บเก็บไว้
นี่คือการซ่อนได้นะคะ
พอเกียร์มาเย็บนี่
แล้วก็เราก็ตัดค่ะ เป็นไงคะแมสเราเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
ด้านหน้าด้านในเห็นไหมคะ
เอาลูกไม้ใส่ก่อนเย็บลูกไม้ใส่
นี่ค่ะ ลองสวมดูนะคะ
เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้เราเย็บลูกไม้ทีหลัง
สวยไหมคะเด็กๆเสร็จแล้วค่ะ
กูก็เย็บทีหลัง
บ๊ายบาย